สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนาฬิกาโบราณนะครับ มันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนแรกเราต้องเปิดก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะฟังเสียงกันเลยนะฮะ แต่ก่อนฟังเสียง ฟังเสียงนะฮะ ผมมีที่ขายอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ ที่ขายของมัน แล้วก็มีรูสองรูนะฮะ เดี๋ยวเราทำเลย หนึ่ง สอง สาม เราต้องรอให้เข็มนี้นะฮะ มัน มันไปทางเนี้ย แล้ว พอมันดังเสร็จปุ๊บ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนนะฮะ นี่ นี่ มันต้องรอให้เสียงมันหยุดก่อนนะฮะ เนี่ย เสียงหยุดแล้วก็เลื่อนไปเลยนะฮะ นี่นะข้างล่างมันก็จะเป็นเหล็กนะฮะ พอมันตีมันก็จะปุ้งปุ้งนะฮะ นี่ ตรงนี้ก็จะมันที่มันจะแบบว่า ที่มันจะอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเอา เนี่ย มันจะ มันจะไปนะฮะ มันจะดีดนะฮะ มันจะดีดไปทางขวา นี่ฮะ ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้ ส่วน ข้างหลังตรงนี้ มีเครื่องนะ ตรงนี้นะฮะ ดูข้างบนด้วย ข้างบนก็จะมีเครื่อง แบบว่า แบบ แบบว่าเยอะมากนะฮะ เป็นลานนะฮะ เป็นลาน แบบโบราณนะฮะ นี่นะฮะ ไอ้ตรงนี้ที่มัน ที่มัน ไอ้ตรงนี้มันมองไม่ค่อยชัดนะ เนี่ย เห็นตรงนี้ผมไหมปะทุกคน เนี่ยตรงนี้ เนี่ย ไอ้ตรงนี้ที่มันแบบว่า เนี่ยนะฮะ แบบนี้เลย ส่วนตรง เหล็กยาวนะครับ ก็ เป็นที่ไอ้ตรงเนี้ย ที่มันจะตีได้นะฮะ ที่มันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมเอาออกก่อน นี่มันไม่ค่อยได้นะฮะ เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะมาแกว่งกันเลยนะฮะ เดี๋ยวขออีกรอบนึง แล้วก็แกว่งไปด้วยเลยนะฮะ นะฮะ เราปิดก่อน เนี่ยข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะมีที่ขาย ครบนะฮะ มีไอ้ตรงลูกๆตรงนี้ด้วยนะฮะที่มันจะทำไอ้ลูก สี่เหลี่ยมๆตรงนี้มันจะทำเป็นเสียงออกมานะฮะ เพื่อไม่ให้ ไอ้ เครื่องข้างใน เสีย เสียเร็วแล้วพังง่ายนะฮะ นี่ข้างข้างเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนไอ้ตรงนี้ฮะที่ผมบอกไปแล้วมันจะเป็นโลก เป็นโลกนะฮะข้างบนก็จะมีเป็นอย่างนี้ แล้วข้างแล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นคล้ายๆอะไรสักอย่างนะฮะแล้วข้างบนสุดนะคะก็จะเป็นม้า นี่ทุกคนเป็นม้า ตรงนี้ก็จะเป็นลายโลกนะฮะเป็นโลกสีทองนะฮะอันนี้คือเก่า เก่ามากๆเลยส่วนข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็น นาฬิกายุคเก้าสิบนะฮะ นี่เป็นไง นี่ครบ นี่ลูกตุ้ม ที่แกว่งนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย